อ่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราจะมาเรียนกันก็คือ long A นะคะ ปกติเราเรียนสระเสียงสั้น short A A จะเป็นเสียงสระอะไรคะ สระแอะใช่ไหมคะ แต่อันนี้เพราะเมื่อเป็นสระเสียงยาวปุ๊บ อันนี้จะออกเป็นเสียง A เพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นคำที่มีสระหรือว่าอาจจะติดกันหรือแยกกันเหมือนเมื่อกี้เราจะเป็นเสียง A ทั้งหมดนะคะอ่ะเรามาดูกันคำแรกนะคะอ่าจริงๆแล้วมันมีในชุดนี้นะคะ เป็นใบความรู้ที่ teacher ให้ไป แต่เนื่องจากมันไม่มีสี teacher ก็เลยจะมาอธิบายให้เราดูอย่างนี้ให้เห็นชัดเจนขึ้นนะคะ ซึ่งอันนี้มันจะมองเห็นภาพชัดเลย อย่างเช่นว่าถ้าสมมุติว่าคำนี้มีตัว A มีตัว G E N T ซึ่งตัว A ตรงนี้ตามด้วยตัวสะกดหรือตัวพยัญชนะต้นคะ ตัวพยัญชนะต้นนะ เพราะสีน้ำเงินตามด้วย E ตามด้วย N T ซึ่งเป็นตัวสะกด เพราะฉะนั้นคำนี้จะมีอยู่สองพยางค์อ้าวดังนั้นเมื่อกี้ A ไม่มีตัวสะกดนะคะ จะออกเป็นเสียง A และตามด้วยคำนี้ G E N T ปกติ G เราเสียงอะไรคะ เสียงเกนะคะ แต่ทีนี้ G มีเงื่อนไขอยู่ที่ว่าถ้ามันตามด้วยตัว E ตามด้วย I หรือตามด้วย Y เสียงจากตัว G ตีเกจะเป็นเสียงเจที่เสียงตัวของมันเองนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นเสียงสั้น เจ A N T gent คำนี้อ่านว่า agent โอเค agent agent ก็คือเป็นตัวแทนนายหน้าหรือว่าผู้ที่เป็นตัวแทนเรานั่นเองนะคะ ที่ไปติดต่อนู่นนี่นั่นให้เราอะไรเงี้ยอ่ะมาดูคำต่อไปเช่นกัน A ตามด้วยพยัญชนะต้น ซึ่งเป็นพยัญชนะควบด้วยควบกล้ำมี P R ก็คือเสียงพ on นะคะ ตัวนี้จะเป็นเสียงสระออกนะคะ เพราะว่าปิดท้ายด้วยตัวสะกดคำนี้อ่านว่า apron นะคะ apron apron ก็คืออะไรคะ อะไรเอ่ย ผ้ากันเปื้อนนะคะอ่ะต่อไปเรามาดูคำนี้ อันนี้มีมีตัวสะกดไหมคะ ไม่มีเลยนะคะ เวลาเราอ่านคำนี้ r a r d e o นะคะคำนี้จะอ่านว่า radio radio นะคะ ดิตัวนี้ทำไมถึงดิ เนื่องจากว่ามันตามตัวนี้ไง radio นะคะอ่ะต่อไปคำต่อไป radio ก็คือวิทยุนั่นเองนะคะ ส่วนอันเนี้ยคำต่อไปนะคะ C A ก็ K A K B L E L E เป็นเสียงพิเศษนะคะ L E ออกเป็นเสียง L เพราะฉะนั้นคำนี้จะอ่านว่า cable.